ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ COJ Podcast กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งในรายการศาลแรงงานกลางวันนี้ กระผมนายศุภมิตรโอมากรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ครับทางรายการได้รวบรวมคำถามจากทางท่านผู้ฟังทางบ้านครับที่ส่งมายังรายการโดยได้รับเกียรติจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลแรงงานกลางท่านฉัตรฤทัยสัตยธรรม ท่านจะมาตอบคำถามปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานเพื่อทางท่านผู้ฟังจะได้คลายข้อสงสัยนะครับและเข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายได้อย่างถูกต้องและชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับสวัสดีครับท่านฉัตรฤทัยครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับขออนุญาตเริ่มต้นกันที่คำถามแรกเลยนะครับ
ค่ะ
นายจ้างครับไม่จ่ายค่าชดเชยเลิกจ้างหรือเงินเกษียณอายุให้แก่ลูกจ้างเลย เราจะทำอย่างไรได้บ้างคะ เกษียณอายุ60ปีค่ะ ควรทำอย่างไร และนายจ้างไม่จ่ายเงินประกันสังคมที่ค้างอยู่ด้วย ครับ
ค่ะ ปกติแล้วนะคะ หากนายจ้างเลิกจ้างลูกจ้างโดยที่ลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิด นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างตามระยะเวลาที่ลูกจ้างทำงานมา อย่างเช่นลูกจ้างทำงานติดต่อกันมาครบ 120 วัน แต่ไม่ครบ 1 ปี นายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 30 วัน หากทำงานติดต่อกันครบ 1 ปี แต่ไม่ครบ 3 ปี ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 90 วัน หากทำงานติดต่อกันครบ 3 ปี แต่ไม่ครบ 6 ปี ต้องจ่ายไม่น้อยกว่า 180 วัน หากทำงานติดต่อกันครบ 6 ปี แต่ไม่ครบ 10 ปี ต้องจ่ายไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 240 วัน หากทำงานติดต่อกันครบ 10 ปี แต่ไม่ครบ 20 ปี ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 300 วัน และหากลูกจ้างทำงานติดต่อกันครบ 20 ปีขึ้นไป นายจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยไม่น้อยกว่าค่าจ้างอัตราสุดท้าย 400 วัน ทั้งนี้เป็นไปตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 มาตรา 118 ตามวงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 6 นะคะ ส่วนการเกษียณอายุตามที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเลิกจ้างเช่นกัน ดังนั้นนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างเช่นเดียวกับกรณีเลิกจ้าง ในเรื่องการที่นายจ้างไม่จ่ายเงินประกันสังคมที่ค้างอยู่ อันนี้เราต้องไปดูตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ ปกติแล้วเนี่ยข้อกำหนดของประกันสังคมได้กำหนดว่านายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่1คนขึ้นไป จะต้องขึ้นทะเบียนนายจ้างพร้อมกับขึ้นทะเบียนลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนว่าด้วยการประกันสังคมโดยต้องขึ้นทะเบียนภายใน30วันนับตั้งแต่มีการจ้างงานเมื่อมีการจ้างลูกจ้างใหม่ก็จะต้องแจ้งขึ้นทะเบียนลูกจ้างใหม่ภายในกำหนด30วันเช่นเดียวกัน แล้วเมื่อลูกจ้างลาออกนายจ้างก็มีหน้าที่ต้องแจ้งเอาชื่อลูกจ้างออกจากประกันสังคมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยต้องระบุสาเหตุของการออกจากงานและต้องแจ้งภายใน15วันของเดือนถัดไป หักเงินสมทบและนำส่งประกันสังคมในกรณีที่นายจ้างไม่จ่ายเงินสมทบประกันสังคมให้กับลูกจ้างนายจ้างก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกันสังคมพ.ศ. 2533 ต้องโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ครับขออนุญาตไปที่คำถามต่อไปนะครับท่านครับ
ค่ะ
หากโดนฝ่ายบุคคล กดดันให้ลาออกโดยที่ไม่ได้กระทำความผิดอะไรเลยนะครับเพียงแค่อายุใกล้55ปีซึ่งโรงงานนี้ถ้าอายุเริ่มใกล้60ปีแล้วก็จะโดนบีบลาออกไปอย่างนี้ทุกคน แบบนี้เราจะร้องเรียนหน่วยงานที่ไหนได้บ้างคะ
ปกติแล้วถ้าเรา ลาออกเองหรือเรายื่นหนังสือลาออกเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆนะคะตามกฎหมายก็คือจะไม่ได้รับเงินค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า
ครับ
ใดๆทั้งสิ้นหากนายจ้างเลิกจ้างเนี่ยเราถึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าชดเชยหรือสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าที่ถามว่ากดดันให้ลาออกเนี่ยต้องถามกลับว่ากดดันแบบไหนยังไงนะคะ
อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างแล้วกันนะครับอาจจะเป็นการแบบถ้าคุณไม่เซ็นใบลาออกฉันจะไม่คุณกลับบ้านสมมุติประมาณนี้ครับท่าน
ค่ะ เออ ถ้าจับลูกจ้างมาไว้ในห้องแล้วก็ปิดประตูขังห้อง
อาครับท่าน ครับ
ถ้าไม่เซ็นใบลาออกไม่ให้กลับบ้านไม่ให้ออกจากห้องนี้อันนี้นายจ้างมีความผิดอะนะคะ
มันยิ่งกว่ากดดันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะอันนี้ยิ่งมีความผิดในคดีอาญาด้วยอะนะคะ
อ๋อเป็นความผิดอาญาด้วยนะครับครับ
ด้วยอะนะคะแล้วก็อันนี้ก็เอาผิดลูกจ้างได้นายจ้างได้
ครับ
ค่ะก็ถ้าเซ็นใบลาออกในลักษณะนั้นถือว่าถูกบังคับ ให้ลาออกอย่างนั้นก็สามารถมาฟ้องศาล
ครับ
เรียกค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือสิทธิ์ที่พึงมีได้ตามกฎหมายแรงงานนะคะแต่หากกดดันในลักษณะที่ว่า
ครับครับ
กดดันเรื่องการทำงานขอให้ส่งงานให้ตรงเวลา
อื มๆๆ
ขอให้ เร่งงาน
ครับ
ให้ทำเร็วกว่านี้หรือทำให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้อันนี้ก็คงไม่ใช่ในลักษณะนั้นนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการกดดันในลักษณะเป็นลักษณะปกติของการทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะการทำงานมันอาจจะมีความกดดันบ้างเป็นเรื่องปกติของการทำงานนะคะ
ครับ ครับครับ ตามคำถามครับท่านครับแล้วแบบนี้เราจะร้องเรียนหน่วยงานที่ไหนได้บ้างครับ
อันนี้ก็มี2ทางนะคะจะไปร้องเรียนที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ได้
ครับ ครับ
ก็จะมีเจ้าพนักงานตรวจแรงงาน ดำเนินเรื่องให้หรือว่าจะมาดำเนินเรื่องเองที่ศาลก็ได้เราก็มีนิติกรคอยให้คำแนะนำ ค่ะ
อืม ครับก็สรุปแล้วในส่วนของการที่ว่าจะกดดันหรือบีบบังคับหรือไม่เนี่ยถ้าเราเข้ามาสู่ในกระบวนการของศาลแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของลูกจ้างถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะต้องพิสูจน์ให้ท่านผู้พิพากษานั้นท่านได้เห็นว่า มีมูลพอสมควรนะที่จะถือว่าเป็นการกดดันให้เลิกจ้าง
ค่ะ ใช่ ค่ะ ว่ากดดันถึงขนาดไหมกดดันลักษณะไหนอย่างไรอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละกรณีไปค่ะ
เขียนใบลาออก ครับ ครับขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปเลยนะครับ
ค่ะ
ขอสอบถามนะครับ คือผมทำงานมา 11 ปี เป็นลักษณะการจ้างแบบจ้างกันเอง ไม่มีสัญญา หากผมลาออกเพราะนายจ้างบอกไม่จ้างผม แบบนี้ผมลาออกมาไม่ได้เงินตามกฎหมายเลย ผมต้องทำอย่างไรครับ
ค่ะคือปกติสัญญาจ้างเราไม่มีแบบอะนะคะเราไม่ต้องทำเป็นหนังสือแค่ตกลงกันด้วยวาจาก็เป็นสัญญาจ้างแรงงานกันแล้วนะคะ
อืมครับ
ที่ถามมาลาออกเพราะนายจ้างไม่จ้างอันนี้ถ้านายจ้างไม่จ้างก็ต้องให้นายจ้างเลิกจ้างไปนะคะแต่ถ้าหากเราไปลาออกเอง
ครับ
เราก็ถือว่าเราสมัครใจที่จะลาออกเองเราก็จะไม่ได้รับสิทธิ์คือจะไม่ได้รับเงินค่าชดเชยหรือสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมเพราะถือว่าเราสมัครใจที่จะลาออก
ครับ งั้นเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
กรณีนี้ตามคำถามของท่านผู้ฟังครับก็คือไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ได้ลาออกมาแล้วหรือยังนะครับแต่ทางท่านฉัตรฤทัยท่านก็แนะนำว่าถ้าเราลาออกมาเองเนี่ยเราก็จะไม่ได้เงินตามกฎหมายใดๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้านายจ้างบอกว่านายจ้างจะไม่จ้างก็ให้นายจ้างเลิกจ้างไป
นะครับ ดีที่สุดนะครับ
นะคะใช่ค่ะ
เพื่อจะได้มาเรียกร้องเอาสิทธิของเราด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปนะครับ คำถามนี้ครับ ขออนุญาตปรึกษาครับ หากศาลตัดสินแล้ว นายจ้างเพิกเฉย ไม่ยอมจ่ายเงินตามคำพิพากษาของศาลนะครับ และได้ดำเนินการติดต่อไปที่กรมบังคับคดีแล้ว แต่แนวโน้มน่าจะไม่มีทรัพย์ให้ยึด มีหน่วยงานไหนไหมครับที่จะช่วยเหลือได้บ้างครับ และสามารถฟ้องเป็นคดีอาญาต่อนายจ้างได้ไหมครับ
คือปกติแล้วเมื่อศาลมีคำพิพากษาให้เจ้าหนี้ชนะคดีนะคะหากลูกหนี้ไม่ชำระคืนภายใน30วันเจ้าหนี้มีสิทธิ์ยึดทรัพย์หรืออายัดสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้ได้โดยขอให้ศาลตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อออกหมายยึดและอายัดต่อไปนะคะก็จะมีขั้นตอนการบังคับคดีแต่หากว่าสืบทรัพย์แล้ว
ครับ
ปรากฏว่าลูกหนี้ไม่มีทรัพย์ให้ยึดทำยังไงดี
ทำยังไงดีครับท่าน
คือการยึดและอายัดทรัพย์มันมีอายุความ10ปีนะคะนับจากวันที่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาดังนั้นแนะนำให้เจ้าหนี้ใจเย็นรอไว้ก่อนวันนี้ไม่มีทรัพย์อีก5ปี10ปีข้างหน้าอาจจะมีฐานะขึ้นมา
ครับ <laughs> ครับ ครับ
หรืออย่างน้อยก็อาจจะมีงานทำก็มีเงินเดือนเข้าบัญชี ซึ่งเราสามารถตามไปบังคับคดีได้
ครับ
ในกรณีนี้ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งร้อนใจรอไปดูไปก่อนนะคะ
ครับ
เพราะเรายังมีเวลาถึง10ปี ปล่อยให้ลูกหนี้เขาทำงานทำมาหากินไปเมื่อเขามีรายได้หรือทำงานในบริษัทที่มีรายได้เราค่อยตามไปบังคับคดีเอาได้
ครับ
ส่วนหน่วยงานที่จะช่วยเหลือก็ต้องไปติดต่อกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมนะคะ
อืมครับสรุปแล้วก็คือแนะนำนะครับทางท่านผู้ฟังนะครับก็ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตามคำพิพากษาเนี่ยท่านมีสิทธิ์อยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่ขอให้รอก่อนเผื่อทางลูกหนี้เนี่ยมีทรัพย์สินให้ยึดหรืออายัดเนี่ยถึงจังหวะนั้นเนี่ยเราก็ติดต่อไปยังที่กรมบังคับคดีนะครับให้เจ้าหน้าที่บังคับคดีดำเนินการยึด
ค่ะ
หรืออายัดทรัพย์สินของทางลูกหนี้เพื่อนำมาขายทอดตลาดนะครับแล้วก็
ค่ะ
มาชำระเงินตามคำพิพากษานะครับสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วนะครับขอบพระคุณกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม
ค่ะ
COJ Podcast แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับกับผมและท่านฉัตรฤทัยสัตยธรรมต้องขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป